สวัสดีครับผมลงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีนะครับผมวันนี้นะครับผมก็มา พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผม เราทำเวฟนะครับทำมีโอโซนิก นะครับรีเจียโนนะครับร้อยสิบไอมาเยอะแล้วนะครับวันนี้นะครับผม มาทำซูซูกิบ้าง นานๆทีซูซูกิจะเข้าทีนะครับผม แล้วเป็นซูซูกิที่แบบว่าในไทยไม่มีอะไรด้วยดินะครับ <laughs> ตัวนี้บอกเลยว่า นำเข้าญี่ปุ่นนะครับ ซูซูกิแวนแวนนะใครเคยได้ยินชื่อหรือใครขับใครคุ้นหูบ้าง นะครับเป็นรถสูบตั้งครับคล้ายๆ เจ เอ็กซ์ ซี จี คล้ายๆ เอส อาร์ นะครับผมนี่ มันมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับผม กับสองร้อยซีซีนะครับผมซูซูกิตัวเนี้ยนะครับ เนี่ย ก็ นะครับ ลูกค้ามาขยาย ซี ซี นะครับผมอ่ามาเพิ่ม ซี ซี เดิมๆมันอืดว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอ่ามันมันก็มันก็แรงนะเดิมๆอ่ะแต่มันยังไม่ทันใจคนขับนะครับผม จึงต้องมีการนะครับผมเขาเรียกว่า อัปเกรด <laughs> นะครับผม ตัวนี้นะครับใช้วาล์วเดิมได้เลยนะครับ จิกเบ้าให้นะครับผมแล้วก็ขยายนะครับ ลูกสูบนะครับนี่พอร์ตเพิดก็เจียมาแล้วนะครับผม ทีนี้นะครับผม จุด นะครับ จุดสำคัญหัวใจสำคัญ นะถ้าเกิดว่า เป็นหนุมานเป็นทศกัณฐ์ก็จะมีหัวใจนะครับหัวใจหนุมานหัวใจทศกัณฐ์นะครับอะไรประมาณนี้นะครับรถนี่หัวใจมันก็คือตัวนี้ครับผม แกนเราลิ้นเพลาลูกเบี้ยวหรือแคมนะครับผมเนี่ยนะครับคือตัวนี้หัวใจสำคัญของมันเลย ไอ้ทั้งตัวทั้งคันเนี่ยรถทั้งเครื่องทั้งเครื่องเนี่ยจะเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับตัวนี้เป็นหลักเลยนะเพราะว่าช่วงล่างใช้เดิมหมดเลยนะครับทำแค่เสื้อฝา นะครับผมนี่ ตัวนี้ก็นะครับ เป็นแคมเดิมนะครับผมซึ่งมันยังไม่มีขายในไทยนะ เนี่ยผมไปสั่งทุกศูนย์ละทุกไอ้นี่เลย ทุกร้านเลยนะครับเกาหัวเลยแค่บอกชื่อยี่ห้อไปเกาหัวเลยนะครับผมคันหัวทันทีเลย <laughs> นะครับผม อันนี้ก็ ต้องมัดจำสั่งนอกนะครับผมมัดจำไปแล้วนะครับรอสองเดือนกว่า นะครับผม เพราะว่า เขาไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เบิกเก็บไว้หรอกตัวเนี้ยมันไม่ค่อยเสียกันนะครับยกเว้นจากน้ำมันเครื่องแห้งเนี่ยนะครับตัวแคมนะครับแกนเราลิ้นหรือเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยจะสึกแล้วก็พวกกระเดื่องพวกเนี้ยก็จะสึกนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่องแห้งแต่ทีเนี้ยรถมันนำเข้ามันยังใหม่อยู่มันก็ยังไม่ค่อยพังแล้วก็อีกอย่างยังไม่มีใครสั่ง นะครับเขาก็อาจจะเก็บสถิติไว้ว่าเอ๊ยยังไม่มีใครสั่งจะสั่งมาก็จมทุนนะครับตัวหนึ่งสองสามพันนะครับตัวเนี้ยนะพันปลายสองพันสามพันทีนี้นะครับ สายทัวริงอย่างเรานะครับสายดันโลอย่างเรานะครับออกทริปทีสองสามร้อยโลห้าร้อยเจ็ดร้อยโลพันโลก็มีนะครับจะขับร้อยสิบร้อยยี่สิบมันก็ถึงที่หมายช้านะครับเพราะว่าที่บางที่มันไม่จำกัดความเร็วนะครับมันก็สามารถที่จะบิดได้ตามใจเรานะครับอ่าตรงไหนเขา เขตโรงเรียนเนี้ยห้าสิบหกสิบนะครับ เราก็เบาหน่อยนะครับ <laughs> อ่าทีนี้นะครับมันไม่มีขาย นะครับวิธีแก้ปัญหาก็คือเราขยายลูกแล้วขยายฝาแล้วนะครับเราก็ใช้ของเดิมนี่แหละ นะครับ เจียนะครับผมนี่ ของเดิมมาใหญ่มากนะครับอันเนี้ยแหลมด้วยนะครับ overlap น้อยอ่าไม่มี overlap เลยนะครับ ของเดิมที่ผมวัดเก็บไว้นะครับ ท้องยี่สิบแปดนะครับผม นะครับท้องยี่สิบแปดนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับได้ทำการเจียแล้วนะครับนี่ เห็นไหมทำการเจียแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ขนาดนะครับ ไอ ดี จะใหญ่กว่านะครับเยอะกว่า นะครับไอเสียจะเล็กกว่า นะครับ นะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับ รวมถึงยอดด้วยนะ อ่าเดี๋ยววัดทางนี้ก่อน ไอ ดี นะครับผมนี่ นี่ครับ หกจุดสี่ นะครับไอเสียนะครับ ไอเสียนะครับอ่าเดี๋ยววัดเต็มๆก่อนนะครับ ไอเสียจะต้องนะครับเท่าไหร่ดูกันครับต้องน้อยกว่าครับ นี่ครับ อ่า ประมาณหกมิลนะครับ ไอ ดี ไอเสียนะครับรุ่นนี้เป็นรถสูบตั้งนะครับ อ่าถ้าเดิมโรงงานอาจจะมายกเท่ากัน หรือหรือหรือยกมากกว่ากัน สองสาม จุดนะแต่อันนี้มันไม่ใช่รถเดิมมัน modify แล้วนะครับขยายสูบแล้วขยายลูกสูบแล้วนะครับ ขยายลูกสูบไปนะครับผมตัวนี้ก็เลยต้องนะครับผมอัปเกรดตามนะครับไม่มีขายครับสนใจก็ส่งมาเจียได้ นะครับตัวนี้ใช้ของเดิมเจียนะ อ่าใช้ของเดิมเจีย นะครับ ก็จะ ใช้รอบมากกว่าเก่าแหละนะครับผมเพราะว่าเป็นหัวฉีดด้วยตัวนี้นะครับรอบดีกว่าเก่าใช้กล่องเดิมเลยนะครับผม อ่ากำลังก็น่าจะมากกว่าเก่าเพราะลูกสูบมันได้กำลังแหละส่วนตัวเพลาลูกเบี้ยวแกนเราลิ้นหรือแคมเนี่ย จะให้เรื่องของรอบพละกำลังนะครับผมถ้าเจียดีๆนะ เจียดีๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับผมจัดให้แบบเงียบๆเลยแล้วก็จะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วรถก็จะมีแรงบิดแรง torque มากกว่าเก่า อ่านะครับผมนี่ลูกค้าติดเฟืองมาให้ครบเลยดีมากเลยนะครับผม อุปกรณ์การเจียผมก็ มีแท่นเจียครับสองตัว ธรรมดานะครับผม แล้วก็ฝานะครับนี่ฝาเดิมต้องเอามานะกระเดื่องวาล์วอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าไม่ใส่ไอ้ตัวนี้นะ ผมก็จะเจียไม่ได้เลยนะครับ ให้เก่งแค่ไหนก็เจียไม่ได้เพราะว่า มันต้องวัดนะครับผมนี่เอานี่มาฝามานะครับ แล้วก็ เครื่องมือพิเศษนะครับนี่เครื่องมือพิเศษนะครับ ปุ๊บใส่เข้าไปนะครับแน่ เคาะข้อหน่อย ฮ่าแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับผมฮ่าไม่อยู่ขออภัยครับ เคาะเบาไปนิดนึงครับ นี่นะครับ นี่ครับ หมุนนะครับ หมุน หมุนนะครับนี่ หมุนดูจังหวะนะครับผม อ่าแล้วก็นะครับ ขีดจังหวะไว้นะครับผมว่าจังหวะเนี้ยอยู่ช่วงกลาง แคมปิดนะครับผมอ่า ก็ฝ่าจะหมุนได้กว่าจะเจียได้นะครับก็ใช้เวลา สองชั่วโมงแหละนะครับเนี่ย สองชั่วโมงเจียทีละทางนะครับผมเจียทีละตัวนะครับ เอา ไอ ดี ก่อนนะครับแล้วก็ ไอเสียนะครับนี่นี่ ไอ ดี นะตัวนี้ ไอ ดี นี่ ไอ ดี ไอ ดี หน้าเปิดปุ๊บนะครับผมแต่จริงอยู่อย่างนี้นะครับ สตาร์ทปุ๊บไอเสียเปิดก่อนปุ๊บนะครับผม นี่ เปิดปิดนะครับผม เปิดปิด อ่านะครับนี่นี่ปิดแล้ว นะครับผมจังหวะนี้ครับเปิดปิด จังหวะนี้กำลังเปิดนะครับผมได้เพิ่ม overlap ให้เรียบร้อยแล้วรถจะมีรอบในตัว อ่าเครื่องจะมีรอบเลยรถคันนี้นะครับผม อันนี้ก็เครื่องมือพิเศษผมนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีเกลียวไม่มีน็อตอะไรสามารถใส่ได้นะครับแล้วอีกอย่างครับผมจะว่า จะเรียกว่า เจียคนแรกในไทยหรือเปล่าตัวเนี้ยนะถึงขนาดนั้นเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับเพราะว่า ยังไม่มีใครแบบว่า แต่งจริงๆจังๆนะรุ่นเนี้ยซูซูกิแวนแวนนะครับดู พอปิดฝาปุ๊บมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นไหม อันนี้ต้องใช้ work to do work to do คู่กันนะครับผมจึงจะออกมาเป็น <laughs> double work นะครับผม <laughs> นี่ครับผมนี่ very good เลยครับนี่ good idea เลยแบบนี้นะครับ นี่ ฝ่าจะได้นะครับผมโหใช้เวลา สองชั่วโมงตัวนี้นะครับผม ถ้าใครสนใจส่งมาเจียก็นะครับ ส่งฝาส่งแคมมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะทำเพจแป้นองศาใส่เข้าไปเจียเลยนะครับผมได้ข่าวแว่วๆว่า ในกลุ่มเนี่ยมีแต่งครับแต่ยังไม่มีใครเจียแคมรุ่นนี้ได้นะครับซูซูกิแวนแวนนะครับร้อยยี่สิบห้าสองร้อยแคมเบอร์เดียวกันนะครับผมนี่ผมไปเบิกร้านอะไรมาเกือบยี่สิบล้านแล้วนะครับเบิกจนจำรหัสแคมได้แล้วนะครับ เนี่ยนะครับผมตัวนี้ผมอัปเกรดให้แล้วแคมเดิม นะครับแคมเดิมเจียนะครับนี่ ของเดิมยกอยู่ ห้าจุดห้า นะครับผมอ่าผมวัดแล้ว ยกอยู่ ห้าจุดห้า ตัวนี้เป็น หกจุดสี่ กับ หกจุดศูนย์ ยังไงก็ต้องเร็วกว่าเก่าแน่นอนเพราะว่าแคมเดิมไม่มี overlap นะครับผมอ่า lap น้อย lap น้อย ตัวนี้ผมได้เพิ่ม overlap ให้แล้วนะครับผมนี่ไม่มีลูกปืนแคมด้วยนะรุ่นเนี้ยนะใส่ประกบอย่างนี้เลย ถ้าน้ำมันเครื่องแห้งหรือขาดก็น่าจะไปได้อยู่นะครับ อ่าก็ลดปัญหาการลูกปืนแคมแตกไปได้ นะครับแต่อาจจะติดกึกอยู่เลยนะครับผมอย่าให้น้ำมันเครื่องแห้งนะใช้น้ำมันเครื่องดีๆด้วยครับ ส่วนเรื่องของนี่ครับสปริงวาล์วหลายท่านก็บอกว่า สปริงวาล์วมันก็ไม่มีขายครับถ้าเจิดเจียแคมแล้วสปริงยันจะทำไงรุ่นนี้ไม่มีแต่งขายนะครับไม่ไม่มีปัญหาครับนี่ครับ วัดเลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวสปริงวาล์วจะเอาขดลวดกี่มิลจัดให้ได้หมดนะครับผมห่างแค่ไหนถี่แค่ไหนจะเอานอกตัวเดียวหรือซ้อนในเดี๋ยวจัดให้ได้หมดนะครับผมอ่าตัวนี้ก็เตรียมจัดส่งแล้วนะครับเย็นนี้ เอฟ ซี จะมารับแล้วนะครับผมมารับที่ร้านแล้วนะครับนี่ครับ อาจจะ เจียยังไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจียยังไม่ถึงสิบปีนะครับแคมเพิ่งมาทำได้ จริงๆก็ สองสาม ปีนี้แหละนะครับผมเข้าใจแบบถ่องแท้เลยแหละนะครับผม เพราะว่า หมกมุ่นเจียรถแข่งรถตัวเองรถลูกค้าในร้านอยู่นะครับหลายร้อยคันแล้วนะครับ เสียไปก็หลายกระหลัวแล้วครับผมกระป๋องใส่กระป๋องหิ้วปูนที่ใส่ล้นเลยครับตัวที่เจียเสียนะครับผม ก็อันนี้นะครับแคมเดิมเจียนะครับผมเดี๋ยวให้ลูกค้าติดเครื่องแล้วรีวิวให้ดูนะครับผมของเดิมวิ่งอยู่ร้อยสิบร้อยยี่สิบมั้งนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ เดี๋ยวไปใส่แล้วติดเครื่องรีวิวให้ดูนะครับ อันนี้ทรงเซิงเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ นะครับของเดิมมันใหญ่มากนะครับผมอ่า ใหญ่เราก็เลยจึงจำเป็นต้อง เพิ่มแลบให้มันอ่ะ นะมันถึงจะลึกอ่ะรถอ่ะเออว่าง่ายเถอะนะไอเรื่องแคมนี่พูดเยอะมากไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่า มีระดับอาจารย์เก่งๆอยู่หลายคนนะครับเดี๋ยวผมพูดผิดไปเป็นช่องไฟนะครับเดี๋ยวโดนบ่นนะครับผม <laughs> อ่าผู้รู้ก็มีเยอะนะครับผม อ่าอันนี้ผมก็ผู้ทดลองแล้วกันยังไม่ใช่ผู้รู้นะครับแต่พอเจียได้ นะเจียได้ทุกรุ่นแหละแคมเนี่ยนะครับผม ก็สนใจส่งมาได้นะครับผม อันนี้ก็แคมเดิม แคมเดิมไม่ได้เจีย ร้อยยี่สิบห้านะครับลูกค้าอยากได้นั่งขับร้อยร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหก ลูกห้าหกนะนี่ตัวนี้เจียแล้วนะครับนี่ เจียแล้วนะครับ ก็ถ้าใครไม่รีบก็มานั่งรอได้เลยนะแคมเจีย แต่ส่วนมากจะทิ้งไว้ให้ครับไม่อยากกดดันครับเพราะว่าถ้าพลาดไปมุมนึงนี่นะ รถเพี้ยนลงทะเลเลยนะครับผม อ่า นี่โซนิกก็มีนะ โซนิก ก็เป็นแคม แคมแคมดิบนี่แหละครับเอามาเจียมือนะครับผมตั้งให้เป็นทรงเลยไม่มีแบบด้วย นะครับผมอ่ามีโอก็มีนะครับ นี่ก็กำลังจะจัดส่งให้แล้วนะครับ ของใครที่สั่งไว้นะครับผมตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ไม่ใช่ถูกๆนะครับ เพราะว่ามีโอเนี่ยเอาไปใส่กระเดื่อง roller แล้วก็โซนิกเอาไปใส่กระเดื่อง roller เหมือน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสิบ ไอ ด้วยนะครับผมไม่ได้ใส่กระเดื่องตีนเป็ด ถ้าแบบตีนเป็ดเดี๋ยวร้อนมันจะหนืดมันไม่ค่อยลื่นมันไม่ค่อยวิ่งวิ่งทางไกลอ่ะตัดปัญหาไปเลยนะครับผมใส่กระเดื่อง roller นะครับที่ร้านมีจำหน่ายนะครับมีโอโซนิกกระเดื่อง roller นะครับถามกันมาเยอะนะครับผมก็ซุ่มทำอยู่นะครับผม ก็ เอฟ ซี บอกว่าให้โพสต์ครับจะจะได้เห็นจะได้รู้นะครับผม แต่สายช่างที่ซุ่มมาเอาอยู่ก็ อ่ามีราคาช่างให้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าอันนี้ก็เป็นราคาหน้าร้านนะครับตัวละ หนึ่งพัน รวมส่งให้เลย นะครับผมสำหรับ แคมนะ อ่าแคมซิ่งนะครับผม แล้วก็แคมดิบนะครับผมก็มีนะมีทุกรุ่น นี่ก็ รอขึ้นเจียนะครับผมนี่แคมดิบนะครับ นี่รอขึ้นเจียอยู่นะครับมีทุกรุ่นเลยนะครับสั่งได้นะครับ มีเยอะครับ หลายร้อยตัวเลยแคมดิบนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกอะเรื่องแคมเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเจียก็ได้ใครจะเจียง่ายๆนะครับผม ผิดพลาดพลั้งเป็นครูนะครับ แต่ว่าผมก็เจอครูหลายคนนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือที่แบบว่า เสียเสียทั้งนั้นเลยนะ ในนี้อีกครับที่ว่าเสียเสียที่ว่า ใช้ไม่ได้อะเยอะนะครับผมเนี่ย ในกระทะอีกนะครับยังไม่รวมที่ขายเศษเหล็กไปอีกหนึ่งถุงปุ๋ยนะครับบอกเลยว่าโอ้โห เจียระเนระนาดอะแคมอะครับผมกว่าจะเจอครับเนี่ย นี่ก็มี นะเนี่ยในกองเนี่ยเยอะเลยในกองเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็ในถาดนู่นอีกนะครับผม เรื่องแคมเนี่ยครับถ้าเกิดว่าไม่เอาไปออกเล่นหรือไปขายนะครับ เศษเหล็กอะเนี่ยครับ เนี่ยคือแคมที่เจียเสียทั้งนั้นเลย ในถาดเนี่ยในนั้นอะเต็มกำมังเลยยี่สิบสามสิบตัวในนู้นอีกนะครับผม ก็ กว่าจะรู้มุมมันอะนะครับ <laughs> แล้วมันเป็นอะไรที่ไม่มีใครบอกเลยนะให้ไปเรียนยังไงก็เจียไม่ได้ เรียนยังไงก็เจียไม่เป็น นะครับผมต้องรู้ด้วยประสบการณ์ตัวเองเลยนะ ผมก็พอเจียได้แต่ยังไม่เก่งนะครับมีระดับ ซื้อแปะเรียกอาจารย์ปรมาจารย์เก่งๆระดับยิบมันอยู่หลายคนนะครับผมก็ ค่อยๆศึกษาไปครับวันหนึ่งถ้าไม่ท้อแล้วก็ต้องเก่งแน่นอนนะครับแต่วันนี้เจียได้แล้วนะครับเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเจียรถแข่งนะครับวิ่งเจ็ดต้นเลยนะครับวิ่งเข้าอันดับเลยนะครับผมติดหนึ่งในสี่ทันทีเลย นะครับผมก็เดี๋ยวพัฒนาอีกอาทิตย์หนึ่งดูว่าจะเข้าที่หนึ่งหรือเปล่าอีกอาทิตย์หนึ่งถ้าเจียถูกมุมก็เข้าเจียผิดมุมก็ลงทะเลแค่นั้นเองนะครับผมอ่า